ครับข่าวดีข่าวดีครับถูกมีจริงครับผมตอนนี้เรายืนอยู่ที่อ่อนนุชต่างระดับพัฒนาการนะครับตรงนี้คลองสารลอยครับเรามีที่สวยๆอยู่หนึ่งแปลงครับทำเลนี้ต้องนำเสนอด่วนมากครับ ขายไม่แพงครับแปลงนี้อยู่นี่นะฮะ นะคือแวดล้อมเป็นแบบนี้ครับพื้นที่สามไร่หนึ่งงานสิบห้าตารางวาถมแล้วนะครับขนานถนนต่างระดับนี่นะฮะประมาณร้อยกว่าเมตรครับที่ถมแล้วโฉนดปลอดภาระสีได้ราคาได้โทรติดต่อขอข้อมูลเราครบๆนะฮะดูสถานที่จริงได้เลยนะครับ เขื่อนเราทำแล้วนะฮะริมคลองสารลอยนะครับตรงนี้นะฮะ แปลงนี้ชัดเจนมากๆนะครับ เชื่อว่าถูกจริงๆทั้งเส้นนี้ครับเช็คได้เลยครับโทรขอข้อมูลกับทีมงานได้เลยนะครับ นะฮะ ชัดเจนครับแปลงนี้ครับ ดูภาพมุมสูงรายละเอียดโฉนดต่างๆครบๆได้เลยนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ครับ จนถึงอ่อนนุชฝั่งนู้นนะครับยาวจากคลองสารลอยศาสตร์ไปนี้เลยนะฮะประมาณร้อยกว่าเมตรจนถึงถนนอ่อนนุชเลยครับติดต่อทีมงานขอข้อมูลครบๆได้เลยครับแปลงนี้ครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับพื้นที่สีต่างๆได้นะครับยินดีครับขอบคุณครับ